พี่หมากครับพูดถึง Marizaclinic ครบรอบเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเราในฐานะพรีเซนเตอร์
ยินดีกับมาริซ่ามากๆครับครบรอบ เจ็ด ปีก็ถือว่าเขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ มั่นใจได้สำหรับลูกค้าที่จะใช้บริการนะครับผมก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วอยากอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
ค่ะปีที่สามเนาะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่าเรา มีโอกาสได้ดูแลคุณหมากในช่วงเวลาสำคัญ
อืม
เพราะว่าตอนนี้คุณหมากน่าจะเตรียมตัวที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วเพราะว่าเป็นว่าที่ว่าที่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองก็จริงๆคุณหมากก็เป็นคนที่มีวินัยมามามาใช้บริการอยู่ทุกๆเดือนแล้วก็เป็นคนที่แบบรักสุขภาพมากๆนะคะ
แน่นอนแน่นอน ครับผม
แต่ว่าพี่อ้อมเตรียมคอร์สว่าที่เจ้าบ่าวให้หมากอะ
ยังไง เตรียมคอร์สว่าที่เจ้าบ่าวดูแลสุขภาพเจ้าบ่าวจะได้หล่อเป๊ะค่ะ
วันนี้หมากได้มีการมาตรวจนิดนึงได้ดูดูเป็นไงบ้างครับหมาก
คุณ
ก็จริงๆแล้วผมเคยเคยตรวจแล้วเจ้าตัวเครื่อง Marisa Bioscanning นะครับผมก็ก็คือ
ครับ
ก็ทำให้เรารู้ว่าแบบในอนาคตเราต้องดูแลอะไรบ้างทำให้เราเอ่อระบุไปเลยว่าส่วนไหนของเรามีปัญหาหรือว่าเราดูแลมันน้อยอะไรเงี้ยเราก็เพ่งเล็งไปที่มันเต็มที่ก็ทำให้เรารู้ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
เออ
มาสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้ใช่ไหม
จริงๆ
ใช่ก็อ๋อไม่ได้ออกอีเวนต์นานเหมือนกันขอบคุณมากเลยพี่อ้อมที่แบบจัดงานขึ้นมาแล้วก็พอดีว่าเป็นเจ็ดปีพอดี
ค่ะ จริงๆจริงๆคุณหมากถ่อมตัวนะเช็คไปจะไม่ว่า เราก็มีจริงๆอ่ะถามก่อนว่าอีเวนต์น่ะน่าจะเช็คคุณหมากตลอดแต่คุณหมากน่าจะ
<laughs> เอาเหรอ
เอาใจแฟนๆถ่ายละครมากกว่า
ตอนนี้ถ่ายละครเยอะมากครับ
ถ่ายละครเยอะก็จริงๆต้องบอกว่าแม้กระทั่งจะมีเวลาน้อยแบบนี้นะคะคุณหมากเองก็ยังให้ความใส่ใจแล้วก็
ใช่แล้ว
แอบกระซิบกันมาแล้วล่ะค่ะว่าให้เตรียมตัวให้ดูแลแบบว่ายังไงให้แบบหล่อออร่ากระจายในการที่จะเตรียมตัวในวันสำคัญ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวเจอกันอีกที่ครับ
เร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะนัดหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ ครับ
ความพิเศษของเจ็ดปีแล้วครับคุณอ้อมของ Marizaclinic อะครับ
Seven Wonder Seven Anniversary นะคะจริงๆเราก็ต้องบอกว่าเราก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดกันมาประมาณหกเดือนแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าปีนี้นะคะก็เป็นปีที่เราพยายามรังสรรค์นวัตกรรมแล้วก็สิ่งดีๆมาจริงๆอย่างที่
อืม
section ของคุณหมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Mariza Clinic เนี่ยเรียกได้ว่ามาเปิด Mariza Wellness Clinic ให้เปิดกว้างในการดูแลต้องบอกปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยจะดูดีไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลกันแต่ข้างนอกแล้ว Mariza Wellness Clinic เนี่ยดูแลกัน ภายในออกสู่ภายนอก แล้วก็อันเนี้ยในโปรแกรมสุขภาพที่เราดูแลให้กับทางคุณหมากอะค่ะต้องบอกว่าเป็นสุดยอดโปรแกรมที่เราได้คัดสรรมาจากการตรวจเช็คที่ดีแล้ว แล้วก็ละเอียดแล้วก็มีความแม่นยำดังจะเห็นได้หล่อออร่าประกายแล้วก็ล่ำขนาดนี้นะคะควบคู่กับการที่คุณหมากออกกำลังกาย อันนี้จะยิ่งทำให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
ยังไงก็ ฝากนะคะสำหรับพี่ๆสื่อด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสสามารถแวะเข้ามาตรวจแบบคุณหมากได้เลยค่ะ
มาฝากสักนิดไหมครับในฐานะพรีเซนเตอร์ครับเห็นว่ามีหลายสาขาด้วย ฝากถึงในฐานะพรีเซนเตอร์
ในฐานะพรีเซนเตอร์ปีที่สอง
อ๋อครับผมก็ เอ่อดีใจนะครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนสำหรับคนที่รักสุขภาพให้หันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น ก็อย่างที่บอกไปบนเวทีก็คือวิธีการดูแลสุขภาพมันมีหลายวิธีมากๆ แล้วแต่คนถนัดเลย แล้วก็นี่ก็เป็นตัวช่วยที่สำคัญเป็นตัวเลือกที่สำคัญเลยล่ะนะครับที่จะสามารถทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดพลังงานได้เยอะเลยล่ะนะครับ ก็อยากจะให้ดูเออ
เพราะว่าเรามีสาขาอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ
ใช่ใช่ง่ายมาก
ทั้งเจ็ดสาขาเลยอย่างสาขาที่คุณหมากชอบไปใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่
และนอกจากนั้นก็ยังมีเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะเซ็นทรัลพระรามสองแล้วก็
อืม
ที่นี่ค่ะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะแล้วก็ยังมีที่เดอะมอลล์โคราชด้วยคุณหมากก็ต้องบอกว่าเรามีทั้งหกสาขาใกล้บ้านคุณสะดวกที่ไหน
โอ้โห ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ไปที่นั่นเลยค่ะก็จริงๆแล้วเรามีนัดกับคุณหมากปริญนะคะ
ครับผม
ทุกๆสาขาถ้ารักคุณหมากนะคะ ต้องรัก Mariza Wellness Clinic ด้วยนะคะ
<laughs> ครับ